พี่น้อง ทรายจะให้ดูว่าสองย่าหลานนี้เล่นเกมกันจ้ะ คุณย่าวัย 89 น้องเมลีวัยจะ 10 ขวบ
Shoe.
โอ้ ย่าก็ยังเห็นนะเมลี วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่จะไปโรงเรียน
Two.
แล้วทีนี้โรงเรียนเขาก็ให้เด็กเด็กที่อยู่จะอยู่ป.6 กันนะคะ เมลีจะขึ้นป.6 เทอมนี้ ก็จะเปลี่ยนคาร์ดิกันเป็นสีพิเศษที่ให้เด็กๆ หมายถึงที่ให้ชั้นนั้นโหวตกันว่าจะเอาสีอะไร จะเป็นสีแตกต่างที่จากปกติที่ของโรงเรียนใช้นะพี่น้อง เขาให้ใส่วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่จะไปโรงเรียน หมายถึงเขาจะใส่จริง ๆ ก็คือวันที่เปิดเทอม คืนนี้วันนี้คือเป็นวันสุดท้ายของป.5 ของน้องเมลีจ้ะ ไหนมาดูสิคะ
Grandma, no
I haven't looked yet.
No cheating. I can see it.
ตัวนี้ให้หาคู่กันค่ะ ให้หาว่าตัวไหนมัน
That and that.
มันเหมือนกัน เออ <laughs> เปิดแล้วก็ให้ดูว่ามีตัวไหนเหมือนกันในนั้น มันจะมีหนึ่งตัว
Two carriage and carriage.
เมลีให้ย่าชนะหน่อย <laughs> เมลีก็เหมือนย่าว่าเหมือนพ่อไม้คือเวลาเล่นเกมนี่อยากชนะก็เหมือนสไตล์ของเด็กนั่นแหละจ้ะ
Put yours down.
ให้ย่าใช้เวลาหาก่อน ย่าจะเห็นไหม
I can't actually
แม่เห็นแล้วอยู่นี่นะแม่เห็นแล้วนี่
That and that.
เย้เกินมาก็มันเย้ <laughs> ย่าว่าไมเคิลน้อยนะไมเคิลน้อย Little Michael ว่าสันทำอะไรคะ
Done.
โอ้
Does it smell?
No.
Three. Put it down.
Get off.
ให้ย่าใช้เวลานานกว่าเมลีนิดนึง ลูก
I know where it is.
เอานับ1 ถึง 5
That.
ใช่ไหม เหรอถูกเหรอ
And that.
Oh.
ย่าไม่ค่อยเห็น เย้ ใครชนะที่นี่ ใครชนะ
Grandma.
อ๋อเกินมาชนะ โอเมลีเพนโน
Grandma won.
I haven't.
Look.
How many is in here now?
28.
เมลีชนะ แต่เมลีว่าเออให้คุณย่าชนะ เอ้าเก่ง เมลีเก่งเก่งเก่ง ให้คุณย่าชนะ เมลีว่า
Grandma won.
Oh, God. Look like that.
So cute. It's called Miss Nichols.
ย่าบอกย่าไม่ชอบตัวนั้นเมลี
Nichols.
เอามาดูซิเมลี เมลีเอาแกล้งคุณย่า
I say, look like Them, like them.
Goldilocks and the Three Bears.
And that,
You know, that goblin.
Which is that?
นี่ละสองย่าหลานตอนเย็นๆพี่น้องจ๋า
We don't have it.
เล่นเกมกัน
That.
เดี๋ยวสักหน่อยเมลีก็ไปอาบน้ำนอน
That in Tom.
เพื่อนว่าปิดเทอมให้หนูนอนดึกหน่อยเพื่อนว่าแต่ไม่เกิน 9 นะลูกไม่เกิน 9 9
How about exactly 9 o'clock?
คือ 3 ทุ่ม 9 o'clock อะนะไหนสวัสดีค่ะ สวยๆด้วยค่ะนักเรียนโอเค เก่งค่ะ วันนี้มาดูซิลูก แม่เพื่อนทำผมให้มาให้แม่ดูซิแม่ทำไม่เป็นนะนี่ น้องเมลีสวยค่ะ หมายถึงว่าผม นี่แม่เขาเมลีไปนอนบ้านเพื่อนแล้วแม่เขาทำผมให้แต่นี่หลุดแล้วค่ะ มาจากโรงเรียน อันนี้เพราะว่าผมหนูสั้นยังไม่ยาวเท่ากัน เอาข้างนั้นดูสิคะลูก นั่นหันหน้ามาสิลูก มันจะได้เห็นเขาทำยังไงนี่เมลีแม่ต้องฝึกทำแล้ว เห็นละ สวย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 เสื้อนี่เมลีแม่ว่า good choice แม่ชอบสีนี้ ยิ้มหวานดูสิคะ ยิ้มหวานไม่ใช่ทำอย่างนั้น <laughs> ก็มีคนคิดถึงน้องเมลี ขอบคุณค่าก่อนที่คิดถึงกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่คิดถึงกันค่ะ
ขอบคุณที่คิดถึงกันค่ะ
โอเค นี่แหละย่าบอกว่าย่าไม่ชอบตัวนี้มาสัน <laughs> เพราะว่ามันขี้เหร่แล้วก็มันมีแบบนี้ <laughs> ผลย่าดูอยู่ผลไม่ดีย่าจะชนะนะต่อไปย่าว่า
Mummy, look.
จ้าพัดพัด
Do you know how to make one of these?
เขาเรียกพัด แม่คิดว่าแม่ทำเป็นอยู่เมลีกินอะไรคะ
ข้าวเหนียวน้ำปลาค่ะ
เออ ของโปรดมันบ่แม่กินเหลือวันนี้ นางไปกินแมคโดนัลล์มาเลยเด้พี่น้องก็บ่แล้วข้าวเหนียวมันเห็นข้าวเหนียวแม่เหลือนะจ๊ะก็เลยกินตามเพิ่นชอบนะพี่น้อง น้ำปลานิดนึงจ้ำเข้าไป หนูกินอะไรที่แมคโดนัลล์
The one that I always have.
นั่นละอะไรล่ะ
Orange juice, four chicken nuggets, small fries,
อ๋อ right
tomato sauce. And that's £3.79 now.
อืม
It should be £3.90.
เฮียเพิ่นไปกินแมคโดนัลล์กับเพื่อนเพิ่นเพราะว่าจะปิดโรงเรียน
I really want the Grimace shake, but it isn't in England.
อืม แม่เพื่อนก็เลยไปเลี้ยงแมคโดนัลล์น้องเมลี แล้วก็กลับมาก็ยังมากินข้าวเหนียวคือเก่านั่นแหละจ้าลูกข้าวเหนียวอีหลีเนาะเมลีเนาะ <laughs> เอา bye bye ค่ะ ขอบคุณค่ะ bye bye ค่ะ
Bye bye.
สวัสดีค่ะ สวยๆดูสิ